ครับผมลองชิมนะครับ เป็นยังไงบ้างน้องเบส
อร่อยครับพี่
อร่อยจริงป่ะครับ
นี่ขนาดไม่ใส่น้ำจิ้มมันนะ
อ่าฮะ
แล้วอร่อยขนาดนี้
อร่อยเลยนะครับ
แล้วใส่น้ำจิ้มนี่จะขนาดไหน
แล้วถ้าอร่อยแล้วต้องทำไงครับ
ต้องทำไงพี่
ก็ต้องเชิญชมท่านผู้ชมเลยครับ
ถูกต้องครับผมเนี่ยสามชุกครับผมร้านเจ๊หนูนา
มา ร้าน ครับอยู่ข้างๆศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนี่เองนะครับ
ใช่ครับใกล้ๆเดินเข้ามาข้างในหน่อย
ซอยเลือดนาทีนะครับจากป้ายนะครับเข้ามานี่อยู่ตรงหน้าร้าน ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปดีกว่า
ครับ ครับ
ที่เมื่อกี้ไม่มีเวลาสัมภาษณ์
ครับ
แล้วก็ไม่มีเวลาชิมด้วยคนมันเยอะเขาก็เลยให้เรามาชิมเองนี่
อ่าฮะ ครับผมนี่น้ำใจ
ใจดีมากเลยครับ
ครับของแม่ค้ามา
แล้วก็มีนามบัตรด้วยนะครับใครสนใจก็
อ๋อนามบัตรนะครับก็ติดต่อนะครับไหนขอดูนามบัตร
นี่ ได้ครับ
นะครับหมูแดดเดียวสูตรโบราณนะครับร้านเจ๊จุกเจ้าเก่านะครับอยู่ติดกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสามชุกตลาดนาทีนะครับ
สูตรเจ้าเก่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่
ก็ยังเลยมาจากร้านเจ๊จุกนิดเดียวนะครับแหมเห็นกระยาศาสตร์นะครับซึ่งเป็น
กายศาสตร์
ขนมโบราณโบราณซึ่งหาทานยากนะครับท่านผู้ชม ขอชิมได้ไหมครับอ๋อลองชิมดูน้องเบนลองชิมดูนะครับ
ไม่ค่อยเห็นแล้วครับเดี๋ยวนี้
นะครับ
อันนี้ผสมอะไรบ้างครับเนี่ย มีงา มีข้าวตอก มีถั่วนะครับผม รสชาติจะหวานๆใช่ไหมครับ
ครับ
ขอชิมเลยนะท่านผู้ชม
มีขายทุกวันหรือเปล่าครับ ครับผม
ทุกวันเลย นี่ครับ เจ้าของสูตร ต้องดูเลยจำได้ไหมนะครับ แล้วก็มาที่นี่เลยครับผม
ครับ อร่อยไม่อร่อยนะครับดูคนทำนะครับเห็นไหมนะครับโบราณโบราณจริงๆนะครับ
74แล้วอันนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
74 แล้วนะครับ
จะให้ไม่ทานอีกยังไม่หมดมือเลยอร่อยอร่อย ขอบคุณมากครับ
อร่อย อร่อยเต็มคำเลยนะครับ
มันร้อนนะครับมันร้อน สุดยอดครับ
ครับก็อร่อยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอให้ขายดีๆนะ